พูดถึงคุณสมศักดิ์เมื่อวานนี้ต้องรับหน้าเสือไปชี้แจงกับกรรมาธิการแทนท่านนายกเนี่ยประเด็นที่ไปพูดในที่ประชุมพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
เรื่องฝากกันมาเยอะ
ค่ะ
ผู้กำกับการอ่ะ
ค่ะ
คุณสมศักดิ์เป็นยังไงบ้าง
ไปเป็นตัวแทน2กรรมาธิการ2คณะเลยนะคะกรรมาธิการตำรวจค่ะก็จะมีคุณชัยชนะเดชเดโชเป็นประธานกรรมาธิการก็แน่นอนคุณชัยชนะก็ไม่พอใจที่ท่านนายกไม่ได้มาด้วยตัวเองอะค่ะ คุณสมศักดิ์ก็ชี้แจงนะคะว่าที่ท่านนายกพูดไปเนี่ย มันตีความได้หลายแง่แต่ที่ท่านพูดเนี่ยจุดประสงค์ท่านพูดเป็นภาพรวมเพราะว่าโดนสสกดดันเรียกร้องเรื่องแก้ปัญหายาเสพติดแก้ปัญหาหนี้นอกระบบก็จำเป็นต้องหาคนเข้ามาแก้ปัญหาทีนี้ท่านนายกเนี่ยด้วยความที่ท่านไม่สามารถจะตอบสนองความต้องการของสสได้เพราะท่านเพิ่งจะเข้ามารับตำแหน่งท่านก็เลยพูดไปอย่างนั้น
นี่ ขณะที่ประธานคุณชัยชนะของประชาธิปัตย์ประธานกรรมาธิการคณะนี้บอกเลย นี่หวังจริงๆนะนายกจะมาตอบเอง ท่านจะไม่ชี้แจงก็ได้นะแต่คำพูดของท่านจะไปชะงักติดตัวท่านไปจนตาย นี่ดูเดือดกันจริงๆแล้วก็บอกนี่อะไรสำคัญเหรอ ประชุมพรรคเพื่อไทยหรือยังไงสัมมนาถึงไม่มาร่วมชี้แจงกับกรรมาธิการ 8 นาฬิกาครับเดี๋ยวกลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้ครับ